อืม เอออากาศมันร้อนจริง อ่ะ มาอยู่ผมมาดูเลยกันในเกมที่มีชื่อว่า Core Keeper part ที่ สิบ กันแล้ว ซึ่ง part นี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นน้ำสงกรานต์กันเว้ย ใช่ เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงสงกรานต์ใช่ไหมอ่ะเป็นเทศกาลที่เรารอคอย แค่เพราะอากาศแม่งร้อน บางคนอาจจะออกไปเที่ยว บางคนอาจจะไม่ได้ไปไหน เพราะงั้นคนที่ไปบอกผมด้วยว่าไปที่ไหนกัน ส่วนคนที่ไม่ได้ไป มา ผมจะพาไปเที่ยวเนี่ยแหละ และการที่เราจะไปเล่นสงกรานต์ได้เราต้องมีเรือ อืมถึงแล้วปกติเราเล่นสงกรานต์ไม่ต้องใช้ก็ตาม แต่กูใช้ กูใช้เรือ อืมผมเอาปืนฉีดน้ำไปด้วย ไอ้เหี้ยกูจะฉีดแม่งทุกคนเลย ใครผ่านกูฉีดหมด มึงไม่เล่นกูก็ฉีด มึงเล่นไหมอืมอืมกูบังคับมึงเล่น โอเค ซึ่ง part นี้ผมยังไม่มีแผนการที่มันแน่ชัดว่าเราต้องทำอะไรกันนะ แต่ว่าผมได้รับคำแนะนำต่างๆมามากมาย ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แนะนำผมมากันเลย ในเมื่อตอนนี้เรามีสวนที่ดี อืม จริงๆผมว่าควรเก็บสวนก่อนว่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บสวนกัน ส่วนโซนตรงนี้และขึ้นไปข้างบนผมจะทำเป็นฟาร์มสัตว์ เราสามารถเลี้ยงสัตว์กันได้ เพราะว่าหากว่าเราเลี้ยงสัตว์ไว้เยอะเนี่ยเราก็จะมีผลผลิต มีอาหาร มีของกิน กูจะไม่อดตาย กินแต่เยลลี่ ยิบหายขาดโปรตีน แล้วก็มีคนบอกผมมาว่าไอ้พื้นลาที่ผมตามหาเนี่ยมันอยู่ดินแดนอาซีออส อืม ใช่ ไว้เดี๋ยวเราค่อยไปหากัน ตอนนี้เรามาเตรียมตัวพร้อมออกเดินทางกันก่อน ผมจะอัปเกรด เออใช้เท่าไหร่วะเฮ้ยมันใช้แพงเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่อืมเพื่อความรุนแรงในช่วงสงกรานต์ up up ซ่อมซ่อมซ่อม up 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 ตีบวกสัตว์เลี้ยงเอาไม่ได้อะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมทำฟาร์มแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าทะเลเลยอ่าฮ่ากูมาถึงแล้วอะไรมึงก็รอเล่นสงกรานต์เหรอกูไปฉีดด้วยมึงคนแรกเลย แก ในเมื่อเรามาถึงแล้วเรามาเริ่มต้นสงกรานต์กันโอ้ เฮ้ย เหี้ยวันไหลเว้ยเหี้ยกูไหลไปก่อนแล้วอืมออกเดินทางท่องทะเลเฮ้ยเอาจริงมันก็สุนทรีแล้วก็ร่มรื่นเหมือนกันนะใช่ผมเก็บไม้พวกนี้ไปด้วยเราต้องการใช้ไม้เยอะมากเออทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเออเพลงข้างหลังนะเป็นเพลง background ผมมามาใหม่มาถึงหลังบ้านผมไอ้เชี่ยแม่งจัดปาร์ตี้ไง เออเสียงอาจจะเข้าต้องขออภัยด้วยจริงๆผมห้ามเขาไม่ได้ไม่เป็นไรถือว่าเพลินๆหากใครได้ยิน ถึงผมจะไม่เพลิน นั่นคืออะไร คุณจะบอกว่าไอ้กลมๆนี่คือแร่ออกทาลีนเหรอเอ้ยผมขอมาสำรวจกันนะสวัสดีครับ ผมเอาแร่กัน เฮ้ยไอ้เชี่ยถ้ามึงบอกว่าไอ้กลมๆนี่คือแร่ออกทาลีนใช่ไหมเฮ้ย เชี่ยนี่ผมเจอสามอันภายในที่เดียวเหรอผมสามารถทำเป็นเกาะเออเกาะในการฟาร์มได้ให้สายพานมันรวมตัวกันที่ตรงนี้ แล้วก็จับเผาทีเดียวไงโอเคกูได้งานใหม่แล้วทุกคน หน้าที่ใหม่ของเราวันนี้ทำตรงนี้ให้มันสวยงามส่วนมึงเอ้ยมึงก็เล่นมึงก็เล่นสงกรานต์เอาดิกูเล่นด้วย Royal Egg ไข่ซื่อสัตย์ อืม ฟักได้โอเค ไข่ซื่อสัตย์มึงเจอกู ตรงนี้มันอยู่ใกล้ไหม ผมขึ้นมาจากตรงนี้มันต้องเดินทางมานี่รางรถไฟลากยาวมาตรงนี้ ไม่เร็ว ความคิดที่ดีฟังดูเหมือนเป็นงานใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ออกเดินทางกันต่อเออและที่สำคัญผมไม่ลืมก็คือบอสตัวนี้นะอืมใช่ แต่พอเราสำรวจที่นี่จนอิ่มคุ้มรู้สึกว่าเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเราจะลงไปตีบอสกันตีบอสเสร็จเตรียมของขึ้นมาฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวแรกเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ใช่มึงดิเฮ้ยกูจอดกูจอดอืมสวัสดีครับ สวัสดีครับเล่นสงกรานต์เปล่าอะไรอะกูเปิดกูตายไปเนี่ย ฮึบ เฮียมีกะโหลกด้วยนี่คืออะไรวะเนี่ย Giant Squid Eye ดวงตาปลาหมึกยักษ์เหรอแล้วก็ Spine Ring แหวนกระดูกสันหลังใช่ไหม โอเคแล้วก็ปลาเอาไว้ eat เอากล่องมากล่องสวยมากผมขอดูหน่อยอันนี้ทำ damage against boss ก็คือทำ damage กับบอสแรงมากๆนะ ผมคิดว่าน่าสนใจ ควรปรับเปลี่ยนว่ะ แหวนนี้ให้ physical range damage อันนี้เฉพาะบอสผมว่าเอาไว้สู้กับบอส เก็บไว้ใช้ตอนตีบอส ไอ้เกาะนี้ก็สวยงามปักไฟปักไฟเกาะไหนสวยงามผมจะเก็บมันไว้เพราะว่าถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ อุ้ยอุ้ยยังแม่งเล่นน้ำไอ้สัตว์มึงเล่นแรงมึงปาแป้งทำไมเฮ้ย อุ้ยอุ้ยจะตายจะตายเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง เฮ้ยโอ้ยเฮีย แล้วผมก็กลับมาที่นี่แบบลืมคิดเออกูจะไปตรงนู้นยังไงถ้ากูไม่มีเรือวะ คงมีแค่ทางเดียว ดี ไอ วาย ไหนมึงใช่ไหม เอาน้ำสงกรานต์กูไปอุ้ยยังแม่งแม่นเออแม่งตาย เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดนึงกับตัวผม ไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องห่วงเว้ยผมปลอดภัยดี เฮ้ยบนนี้มีของน่าสนใจ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอันตรายอันตรายเอ้ยผมไม่เล่นน้ำครับ ผมไม่เล่นผมไม่เล่นเอ้ยกูบอกกูไม่เล่นไง เอ้ยเอ้ยคลิปพวกนี้ฟังไม่รู้เรื่องว่ะ คงสายต้องพูดภาษาปลาหมึกไอ้ภาษาปลาหมึกพูดยังไงวะเอ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ก็ตั้งเต็นท์ไปแล้วกูไม่อยู่ให้มึงปาหรอกเว้ยคิดถูกคิดผิดที่กูมาสงกรานต์ที่นี่วะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเย็ดเคแม่งปามาสองโอ้โหแม่งมีดัก ไม่ไหวแล้วสัตว์กูใช้ความรุนแรงเอ้ยตรงนี้สวยงาม ผมจอดตรงนี้กันเอาของดีมาเฮ้ย Pearl Lantern อ่าผมเปลี่ยนไปใช้อันนี้เลยน่าจะดีกว่าเดิมป่ะ Movement Speed Regen Mana อันนี้ให้เลือดห้า glow กับสี่ glow โอเคอันนี้ อันนี้ดีกว่าเยอะ ไปละกูมาแค่นี้แหละกูมากอบโกยปะการังปะการังไหนสวยๆเราขอกลับบ้าน ไหนเรามาดูหน่อย อืมตอนนี้ผมโอ้โหผมเดินทางเป็นเส้นตรงอย่างเดียวเลย เราควรสำรวจให้มันรอบๆเพราะงั้นเราจะล่องเรือสำรวจกันก่อนเพราะว่าสิ่งสำคัญจริงๆของดินแดนนี้เนี่ยก็คือแร่ออกทาลีนแล้วก็บอสใช่ไหม ใช่เป้าหมายเราคือต้องตบบอส เพราะงั้นผมจะสำรวจรอบๆให้ครบเลยเราไม่ต้องแวะทุกเกาะแวะเฉพาะเกาะที่มันดีเกาะไหนดีๆกูแวะหมดอะไม่ใช่มึงอะ หากว่าผมกำลังพูดพูดอยู่แล้วมีเสียงมอเตอร์ไซค์อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยจริงๆผมไม่ได้ขับนะแต่ผมไม่สามารถห้ามประชาชนตัวอย่างได้นี่คืออะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเอากูเอาไม่รู้คืออะไรเอากล่องเอากล่องไหนผมได้อะไรมาบ้างอืมนี่คืออะไรเฮ้ย ใส่ได้เหรอโอ้ถ้าผมใส่นี้ โอ้เฮ้ยยิ่งมีเยอะไว้ยิ่งดี อืม ใช่ยิ่งเยอะยิ่งดีเอ้ยปลาทอง มาแบบปลาสีทองขอดูหน่อย Jasper Angelfish นี่คือปลาเทวดา เอามาอาจจะเป็นบ้านของปลาเทวดาก็เป็นได้เออเฮ้ยเฮ้ยเชียกไม่น่าใช่ละน่าจะบ้านของพวกมึงมากกว่าว่ะกูขอโทษที่บุกรุกตามที่เราคาดการไว้เลยโอ้ยเชี่ยเอ้ยเฮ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 ้ยเมื่อกี้ใช่ไหมบอสอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้บอสเหรอเฮ้ยเมื่อกี้บอสบอสไอ้บอสจริงด้วยซัดซัดซัดน่ากลัวน่ากลัว ผมสู้มันได้ปะ สู้ไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโหเดี๋ยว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 เพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย โว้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  มาไปไปไปผมขอไปสำรวจเบื้องลึก ยิงก่อนยิงก่อนเอาตัวเกะกะไว้ก่อนโอเค เหมือนว่านี่จะเป็นบอส อืม อืมมึงน่ากลัวกว่าที่กูคิดนะเนี่ย ผมควรว่ายไปหามันหรือว่าอะไร เฮ้ยหรือว่ามันเหมือนนอมหรือเปล่า มันอาจจะเหมือนนอมก็ได้นะแบบว่ามันจะเดินทางไปโอ้คิวกูว่ายไปโดนทำไมเนี่ยอืมผมว่ามันอาจจะเหมือนนอมก็คือมันจะว่ายไปเรื่อยๆว่ายไปตามทางของมัน อ่ะ แต่ว่านอมเนี่ยหาว่าเราเจอแล้วเราสามารถสู้มันได้ สู้ได้เลย แต่ตัวนี้เหมือนกับว่าเราต้องมีเหยื่อล่อมันก่อนหาว่าต้องสู้มันบนเรือไม่น่าใช่เรื่องที่ดี ไม่น่า work ไม่น่า work ถ้าสู้มันบนเรือโอเคผมเจอสิ่งที่ต้องการแล้ว คือผมว่าบอสเนี่ยน่าจะเดินทางเป็นเออตาม route ใช่ใช่ใช่แกเรา happy เรา happy ผมว่ามีสิทธิ์ที่เราจะได้สู้กับมัน บนเรือ อืมมีความเป็นไปได้สูงมากเพราะไม่งั้นมันคงไม่มีเรือมาให้เราขนาดนี้ เออมันสามารถอัปเกรดเรือได้ไงผมว่าเรือขั้นต่อไปจำเป็นในการสู้บอสว่ะนี่คืออะไรโอ้แสงส่องลงมาจากด้านบนโอ้กูไม่อยากจอดตรงนี้เลย แล้วนี่คืออะไรเฮ้ยกูต้องแวะอันนี้เราต้องแวะละ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนคุณคืออะไรครับ หืม เฮ้ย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 ไอ้ที่นี่เล่นน้ำ wooden sign มันเหมือนเป็นป้ายที่เขียนว่าคอใช่ไหมเป็นป้ายที่มีคอแปะอยู่ เป็นสัญลักษณ์แบบแกะสลักบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเออเขาเรียกว่าไงนะโรคกลัวทะเลใช่ไหมเพราะว่าทะเลมันลึกมากๆเลย แบบมนุษย์เรายังสำรวจทะเลได้แบบแค่นิดเดียวเอง ทะเลมันน่ากลัวจริงๆผมก็กลัวนะแบบผมไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรแต่ที่ผมรู้คือมันมืดๆแสงส่องไปไม่ถึง มาเราเหลือแค่ตรงกลางละเราจะได้รู้กันว่าตรงกลางมีอะไร เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมใช่ไม่น่ามีอะไรนะ เฮ้ยมีว่ะ มันมีเว้ย กูขับกูฉีดกูขับกูฉีด แล้วกูจอดผมได้ฟันฉลามมา shark tooth เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ หืม เพลงเหรอ มันมี something เว้ย หรือว่าผมต้องร้องเพลงให้มันฟัง ผมดูจากกำแพงเนี่ยมันจะมีโน้ตเห็นป่ะตึงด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 ึงเออเป็นโน้ตโอเค ปริศนาใครที่รู้ว่าตรงนี้ทำอะไรได้บอกผมได้เลยแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้าเรามารอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาลอง จะเอาเครื่องดนตรีมาเครื่องหนึ่ง มามากลัวมาทุกเครื่องที่กูรู้จักเลยแต่ว่าตอนนี้เราเดินทางกลับบ้านกันก่อนดีกว่าผมคิดว่าเราต้องไปเตรียมตัวทำเครื่อง ผมมาแล้ว ได้เท่าไหร่เจ็ดสิบสองโอ้โหเย็ดเข้กูถามจริงๆเหอะ เจ็ดสิบสองเลยเหรอเป็นจำนวนที่เยอะมากแล้วเรื่องรถไฟจากเกิดเหตุครั้งเมื่อกี้ทำให้ผมรู้ว่ารถไฟเนี่ยเราควรจะมีถือไว้ ไม่ควรวางไว้เว้ย ใช่เพราะถ้าผมวางไว้แล้วผมตายผมต้องวิ่งมา อันนี้ เจ็ดสิบสามกลับบ้านมาเลยมาถึงเวลาเก็บของส่วนไข่เราจะฟักไว้ตรงนี้ ฟักไข่ โอเคหลังจากเราเก็บของเสร็จแล้วเรามาดูกัน ผมคิดว่าผมต้องการอันนี้ Octarine pickaxe เพื่อความว่องไวในการขุด ต้องมีอันนี้จำเป็นมากๆและส่วนที่เหลือคือเราต้อง craft พวกขุดเจาะใช่ไหมอืม สิบกับสิบเหรอผมมีเท่าไหร่ มีเป็นร้อยผมว่าพอเราไปเอาของดีกันแร่ scarlet นี่ก็พลาดไม่ได้ได้เท่าไหร่ครับ ร้อยสามสิบเก้ามีความสุขที่ได้ร่วมทำธุรกิจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมขอดู เหมือนกับว่าจะมีแร่ scarlet ตรงนี้อีกอันหนึ่งโอเค เอ้ยแล้วไหนๆเรามาที่นี่แล้ว เราก็ควรจะมาหาว่าไอ้มอสมันอยู่ไหน ใช่ไหม เออผมมาตามหามอสครับ ไม่ไม่ไม่ได้หาพวกมึงกูมาหามอสเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยถ้ามันคือมอสก็ดีนะ ผมไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่มันเขียนว่ามอสอ่ะอุ้ยเชี่ยไม่ใช่อันนี้ ฉีดน้ำใส่ ไม่เล่นกูบังคับอย่าจับผมก็พอเอ้ยผมว่าได้มาแล้วมอส เดี๋ยวต้องลองไปปลูกไปออกเดินทางนี่คือการสำรวจล้วนๆสมผมวางเอ้ยต้องทุบใช่ไหม อ่ะสมผมวางไว้สามอัน ผมปลูก ไม่ได้อะ ไม่ได้อะแปลว่านี่ไม่ใช่มอสอืมแล้วมอสเป็นยังไงเอาเป็นว่าเรื่องมอสไว้ก่อนละกันอืมใช่ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของเราในตอนนี้ ปัญหาจริงๆของเราตอนนี้ก็คือเราต้องไปตีบอสตัวต่อไปแล้วก็เตรียมของใช่ไหม ผมเตรียมยาไปเยอะๆเลย โอเคกูพร้อม พร้อมสู้บอส งับ ลุย เราจะวิ่งทำไมในเมื่อกู warp ได้วะ อืม ผมขอเวลาสักครู่ เหมือนว่าบอสตัวต่อไปจะอยู่ทางด้านล่างนี่ ใช่ไหมใช่ทุกคนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่พวกมึงดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเยอะมันเยอะไอ้ชิบหายมันเยอะมันเยอะพวกมึงก็ยังตามรังควานกูจนถึง part นี้เลยเหรอวะ เรานึกว่าเราจะไม่ได้สู้กันอีกแล้วนะเว้ยเพื่อน นี่ก็ยังคงตามมาหลอกหลอนผมได้ ได้ hunting spear ทำไมผมเพิ่งได้วะ ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม ไอ้บ้านนั่นมันโจมตีทุกตัว ไอ้บ้านนั่นมันโจมตีทุกสิ่งที่ขวางหน้า ไม่ไม่ไม่ใช่พวกมึงไม่ใช่พวกมึงพวกมึงคนดี พวกมึงโจมตีแค่กูแต่ไอ้ตัวเมื่อกี้มันโจมตีทุกอย่าง มันโจมตีสลามด้วยมันไม่ได้โจมตีมันกิน เอ้ย เหี้ยไอ้สัตว์น่ากลัวอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยูกูยูกู ไอ้ส้มๆนี่มันน่ากลัวว่ะ Cloud Summoning Idol เอาไว้เสกสลามยักษ์เหรอ ไม่รู้เดี๋ยวค่อยคุยกันนี่คืออะไรมันจะมีอะไรออกมาไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวบอกนะว่าเป็นดินแดนแหวะแหวะอีกแล้วอะครับไฟเยอะๆเลย โอ้โหคิดมันน่าเกลียดน่ากลัวว่ะ เฮ้ย เหี้ย เฮ้ยเหี้ยกูตีมีค้อนด้วยทุกคนดูกำแพงดิมันหยุยๆ อี ไม่รู้เว้ย กูต้องลุยต่อโอ้โหเอาดิวะสำหรับพวกมึงกูไม่สาดน้ำกูสาดแต่กระสุนมากูสู้ไอ้สัส มาดิวะ พื้นมีหนามด้วยเหรอเฮ้ยโอ้โหไอ้แค่ไม่ได้กินยากินยา ยิงสลายยิงสลายเฮ้ยระเบิดระเบิดไอ้พวกนี้ระเบิดได้ อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้อืมอืมอืม ที่แน่ๆผมจะไม่เก็บกำแพงไปใช้ มันน่ากลัวเกินไป ผมผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่บอกว่าจะพามาเล่นสงกรานต์ไม่คิดว่าสงกรานต์มันจะเป็นอย่างนี้ อะไรมันเยอะแยะวะใครที่รับไม่ได้เออเดี๋ยวกอไปตอนสู้บอสเลยเชื่อผม เพราะผมก็รับไม่ได้เหมือนกันเอาวะ แต่มันเป็นหน้าที่เราจำเป็นที่จะต้องสู้ โอ้ยโอ้ยมันเยอะมันเยอะมันน่ากลัว เฮ้ย เหี้ย กะโหลกแดงบัตรสเกล กะโหลกเลือดเอามาทำไมกะโหลกเลือด ไม่ต้องการผมใกล้ถึงแล้วใช่ไหมใช่ต้องขุดวะ โอ้โหผมขุดแล้วมีเลือดออกมาด้วยเฮ้ยซ้ายมือมีกล่องเฮ้ยแต่กล่องมันน่ารักนะสวัสดีครับ เอามาให้หมดเลยสัตว์ โอ้โหเฮีย What the fuck what that กูไม่ยุ่งกับมึงแล้วกัน อือ น่ากลัวยิบหายไปดีกว่า โอเคทุกคน ผมมาถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าเข้าหลังอย่าเข้าหลัง ไม่ดีไม่ดี เอ้ยไอ้ชี้อย่าบอกนั่นบอสอ่ะ ผมว่านั่นบอสว่ะเตรียมตัวเตรียมตัว มา กูจะสู้กับมึงอย่างนี้แหละ ลูกน้องช่วยกันหน่อย เราจะรีบๆเคลียร์และรีบออกจากที่นี่กัน วันนี้วันไหลเพราะงั้นกูจะใช้น้ำในการกำจัดมึงอย่าตามกูมากูหลอน ฉีดฉีดฉีด ฮ่าฮ่ากูรู้มึงโกรธกูรู้มึงโกรธกูก็โกรธเหมือนกันที่กูต้องมาสู้กับมึงไง อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่าตามกูมาอย่าตามกูมา ฉีดเรื่อยๆฉีดเรื่อยๆมันใกล้แล้ว อืมเร็ว โอเค กูถอย โอ้โห วู้ ฮ่าฮ่า กำจัดมันสำเร็จ เออละมืดเลยว่ะ โอเค นี่คือ Hive Master ใช่ไหม ไหน โอ้ ได้ของดีเหมือนกันนะไปกลับบ้านเลย รีบกลับบ้านเลย กูไม่คิดอะไรละ กลับบ้านกลับบ้าน อย่าอยู่ที่นี่นาน เออ เอาจริงๆผมก็ไม่คิดว่าผมต้องอยู่ที่นี่ต่อ แต่ในอนาคตผมว่าผมได้กลับมาแน่นอน เพราะว่าเขาคงไม่ทำโซนแย่ๆอย่างนั้นมาให้เราเจอแค่แป๊บเดียวใช่ไหม ใช่ไหม โอเค ผมกลับมาแล้ว คิดถึงบ้านมากๆเลย มา เรามาดูกันก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้าง อันนี้ผมได้ลิฟลิฟเลน ลิฟเลนนี่คือ เออ เอาไว้ใช้ warp เหรอ ไหนขอลองดิ เฮ้ย ไอ้เพื่อนมันโกงมากเลยนะเว้ย มันไม่เสียอะไรเลยใช่ไหม ใช่ทุกคนผมไม่เสีย mana ไม่เสียเลือด ไม่เสียอะไรเลย ผม warp โอ้โห เย็ดเข้ไอ้บ้าแม่งโกง มันโกงมาก ตอนนี้ผมเป็นนักเวทว้าวโช วู้ฮู้ อืมพอพอ แล้วก็อันนี้ Cloud Summoning Idol ไอเนี่ยเนี่ย เหมือนกับว่าจะเป็นของอัญเชิญสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้อัญเชิญตัวอะไร แต่ใครที่รู้บอกผมได้เลยนะ แล้วก็นี่กล่อง Hive Master เราจะเก็บไว้ใช้กัน Wild Warden Necklace เหมือนว่าเซต Wild Warden เราจะมีเกือบครบแล้วอืมใช่ น่าจะใกล้ครบแล้วนะอืมแล้วก็ได้หมวกได้ของดี Amber Lava เป็นอาหารเอาไว้ทำอาหารได้ ห้าสิบ Max Health Only Once Permanent when Eaten ก็คือผมเพิ่มเลือด ห้าสิบ ถาวรอ่ะนะ แล้วถ้าผมเอาไปทำอาหารอ่ะ มันจะเป็นอะไรไหม เฮ้ยผมกลัวทำอาหารแล้วมันจะหายไปว่ะ แดกแม่งก่อนเลยแล้วกัน ส่วนในเรื่องเครื่องดนตรีไหนผมขอลองใช้ซิ นี่คือเรื่องดนตรีใช่ไหมอืมผมคิดว่าอาจจะไว้ใช้เปิดประตูนั้นได้ มีความเป็นไปได้สูง เดี๋ยวต้องลองดู ถูกผิดยังไงช่างมัน มา ก่อนอื่นเลยลำดับแรก อันนี้ต้องใช้อะไรบ้าง Coral Wood Plank แล้วก็ Octarine Bar ผมคิดว่าน่าจะอีกไกลกว่าเราจะได้มันมานะ เพราะงั้นไอเรือตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยเอาไว้ใช้ตอนสู้บอสแล้วกัน ของอันต่อไปเบ็ดตกปลาเนี่ยจำเป็น เอาไว้ตรงนี้ เบ็ดตกปลา เพราะผมไม่รู้ว่าการตกปลาสำคัญหรือเปล่า เดี๋ยวขอไปดูของ craft บอสก่อน มันใช้ไหม อืมอาจจะใช้นะ เพราะผมต้อง craft เหยื่อด้วยไง เออ เดี๋ยวต้องลองดู อันต่อไปอันนี้ยังไม่ได้ อันนี้อีกไกล เหลืออันนี้ อืม เอามา มันใช้อะไรทำอะไรได้ โอ้ มันคืออันนี้ อัปเกรด เรามี boat speed อันนี้คือขับเรือเร็วมาก อันนี้คือเพิ่มการโจมตีเร็วนะ ไม่ว่าจะตีใกล้ตีไกลตีเร็วหมดเลย เก็บของได้ไกลไม่จำเป็นอะกูเดินไปเก็บอยู่ละ เพิ่มอัตรา critical แล้วก็สะท้อนด้วย อันสุดท้ายเพิ่มความเร็วในการโจมตี เหมือนว่าทั้งแหวนทั้งสร้อยนี้เพิ่มความเร็วในการโจมตีหมดเลย แต่แหวนที่ผมใช้มันก็โอเคอยู่แล้ว ยังก่อนละกัน มา เรามาเตรียมของในการสร้าง อันนี้ อันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว อืมรางรถไฟกับรถไฟเหรอ ผมว่าเอาไปเลยก็ดี รางรถไฟเอาไปเลยก็ดี ในเมื่อที่ขุดเจาะเนี่ยของแร่นั้นใช่ไหมเราใช้อย่างละสี่อัน เป็นไปได้ หนึ่งอันละ สองอันละ พอดีเป๊ะ เราใช้มือแค่สองอันก็พอ เพราะว่ายังไงเราใช้สายพานเนี่ยต่อให้มันมาหาด้วยกันอยู่แล้ว แต่ต้องใช้สายพานจำนวนมาก ประมาณนี้ พอปะวะ เออพอแหละ ไว้ใช้ในอนาคตได้รางรถไฟ เอามาเพิ่มอีกสักร้อยหนึ่ง โอเคทุกคนผมพร้อมเดินทางลุยเฮ้ยไอสัตว์อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่มีที่เผากูทำยังไง ที่เผาอันหนึ่ง แล้วก็ ขอ กล่องจับจับอันหนึ่งปะ ลองดูไม่รู้ work ไหมวู้ฮู้ และแล้วผมก็มาถึง ขุดกี่ครั้งสามครั้งโอเคเร็วกว่าเดิม ขนาดไม่ได้อัปเกรด โอเคผมจะขุดตรงนี้ไว้ ผมคิดว่าผมควรทำทางรถไฟตรงนี้เพราะว่ามันเป็นทางเชื่อมพอดี แบบว่าเราเดินขึ้นมาแล้วก็นั่งรถไฟไปไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วที่เราต้องไปคือตรงนี้เพราะงั้นเราควรทำตรงนี้ยาวขึ้นไป ตรงนี้นะและตรงนั้นก็คือตรงนี้แล้วก็ที่นี่มีเต่าด้วยนี่หว่าเออเต่าสามารถเลี้ยงได้ด้วย อืมผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะมีเต่าอยู่ที่นี่ จะมีวัวป่ะมันคือวัวหรือมันคือแพะวะมันคือแกะ สักอย่างหนึ่งไอตัวนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในดินแดนเหลืองๆ ใช่ไหม แล้วผมก็เจอไอเป็ด อืมใช่ไอจุนไอจุน จุนเนี่ยจะอยู่ดินแดนของอาซีออสก็คือดินแดนเขียวๆผมควรจะทำฟาร์มแล้วเดี๋ยวจะแบ่งเป็นโซนๆพวกมันไว้ใช่มันเป็นการตกแต่งให้สวยงาม หวังว่ากูนั่งรถไฟจะไม่โดนพวกมึงนะ โอเค ปูรางรถไฟลงไป ลากยาวเลย และมาบรรจบที่ตรงนี้ในเมื่อเรามีรางรถไฟลากยาวไปตรงนั้นแล้วมาถึงเวลา ปะ ก่อสร้างผมต้องเริ่มยังไงวะ ชิบหายแล้วกูไม่ได้คิดเลย ก่อนอื่นเริ่มขุดพวกนี้ก่อน ทั้งหมดเนี่ยจะต้องลงมาตรงนี้ ให้เรามาเผาแล้วก็เก็บใส่กล่องตรงนี้ให้ได้ เพราะงั้นที่ขุดเจาะผมหันข้างก่อนปึ๊บปั๊บแบบนี้อ่ะเราหันข้างกันนะ ปึ๊บปั๊บ แล้วก็ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ เอ้ยเอ้ยผมลืมชิบหายเครื่องปั่นไฟ โอ้เฮ้ยไม่เป็นไรเราสร้างให้เสร็จก่อนทีนี้เนี่ยมันจะขุดเจาะอย่างละสี่อันพอดีจริงๆมันสามารถวางให้ครบทุกมุมได้อืมใช่ เพราะงั้นผมจะวางสายพานไว้เหมือนเดิมแบบนี้ อืม นี่ คือ step ของเรา หากว่าเป็นเครื่องตัวนี้เนี่ยฝั่งนี้มันจะขุดลงมาฝั่งข้างล่างจะขุดไปนี่ฝั่งนี้จะขุดลงมา ลงมาตรงนี้มันจะหยิบใส่ปุ๊บปั๊บอ่า อาจจะ work ว่ะเดี๋ยวต้องลองดูเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บหนึ่ง ไหนผมขอลองหน่อยสมมติว่าผมจะเริ่มจากการวางไว้ตรงนี้แปะอันนี้แล้วก็อันนี้ ไว้นี่แปะอันนี้สุดท้ายไว้นี่มันน่าจะพอดีใช่ไหม วางไฟเฮ้ยผมว่าอาจจะ work ก็ได้ว่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ได้ผลชัวร์ไหมนะต้องลองดูจริงๆเพราะเผื่อไม่ได้ผลมาในอาการแย่เลยอืมมาแล้วไอ้ตรงนั้นโอเคตรงนั้นได้ ตรงนั้นได้ตรงนั้นได้ ส่วนตรงนี้เนี่ย เฮ้ยได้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 เฮ้ยโอเคโอเค อ๋อตัวนี้ไม่มีไฟเรียบร้อย สำเร็จเสร็จสิ้นหากว่าเรามีที่ขุดเจาะครบเนี่ยไฟจะติดทุกดวง หยิบทันไหมหยิบไม่ทันมาเยอะเกินหากว่าหยิบไม่ทันเดี๋ยวผมจะมีมือเพิ่ม ผมว่าเรามีมือไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ด้วยมันจะได้หยิบลงมาตรงนี้ได้ เออมีมือเพิ่มก็ดีเหมือนกันนะโอเคในตอนนี้พวกเราก็คงไม่ต้องห่วงตรงนี้แล้วอันนี้ออกมานี่ไปนู่นวนรอบอันนี้ออกมานี่วนมาตรงนี้โอเคสวยงามเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าหากผมไม่ลืมทุกคนเตือนผมในคอมเมนต์ด้วยให้ผมเอามือมาวางไประหว่างนี้เรากลับบ้านไปเคลียร์ของที่บ้านกันดีกว่าอืมและไอ้น้องตัวนี้อยู่กับเราบ่อยเว้ยผมตั้งชื่อมันหน่อยแล้วกันกูตั้งว่าเจม มึงคือไอ้เจม มึงอยู่นี่แหละเรามีเจมมีจุนใช่ไหมแล้วก็มีซินกับมีซีน เออ ผมพอจะจำได้อยู่ ความจำกูดี เดี๋ยวไม่ดีก็แปลกแล้วกูตั้งชื่อไก่ใน Stardew ยังจำได้เลยใครที่ยังไม่ดู Stardew ผมแนะนำให้ไปดู ซีซั่นสองทำมาแล้วทำไม่จบ มันเยอะเกินอะดิมาละผมเปลี่ยนจากชาวนามาเป็นไอ้หนุ่มในเมืองละและแล้วผมก็ถึงบ้านเฮ้กูกลับมาแล้ว มาเก็บของกันก่อนหลังจากเราเก็บของเสร็จแล้วผมคิดว่าเราต้องมาเตรียมตัวสำหรับ part หน้ากันมาใน part หน้าเนี่ยผมจะ craft อันนี้ ก็คือโอโมลอสเราต้องการ seashell merchant แล้วก็ ancient gemstone เราจะได้รู้ว่าจุดเกิดโอโมลอสอยู่ไหนเราจะใช้อันนี้ล่อได้ส่วนเหยื่อล่ออันนี้เนี่ย part ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นเช่นเดียวกันหากไปไปได้ part หน้าเราต้องสู้บอสกันแล้วนะ part นี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรผมต้องขออภัยจริงๆเสียงบรรยากาศต่างๆรบกวนผมคิดว่าการสู้บอสใหญ่ไม่น่าจะดีพามาแค่ตกแต่งแล้วก็อัปเกรดตัวเองเพิ่มเติมดีกว่า อืมใช่ที่สำคัญคือผมพาทุกคนมาเล่นน้ำสงกรานต์และอันนี้ มาเรามาดูกันส่งท้าย เฮ้อ วู้มันคืออะไรหมาเหรอเฮ้ยมีโอกาส stun ได้ด้วยและทำ melee damage ไอ้บ้าไอ้บ้ามันน่ารักมากเลย ใครเป็น dog lover ผมว่าน่าจะชอบมากโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักน่ารักเฮ้ยดีดีโอเคตอนนี้เรามีไอ้ส้มแล้วเราก็มีหมา เรามีสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้สัตว์เลี้ยงที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนี่ยจะมีน้องหมาใช่ไหมแล้วก็มันคือแฟนแฮร์ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือเพโลเมาส์สามตัวนี้คือตัวที่ผมน่าสนใจส่วนในสองตัวนี้ผมไม่ได้ใช้มันนะใครที่รู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีบอกผมได้เลยและน้องส้มไม่ต้องน้อยใจไปไอ้ส้มนี่อยู่กับเรามานาน ผู้บุกเบิกว่ะกูจะตั้งเป็นอนุสรณ์สถานเลยและนอกเหนือจาก part หน้าที่เราจะลุยของบอสกันเราจะไปเคลียร์ปริศนาเรื่องเครื่องดนตรี อันนี้ใครที่รู้ก็บอกผมได้เช่นเดียวกันนะ ในเรื่องฐานทัพเราจะอัปเกรดตรงไหนรอลุ้นกันว่าผมมีใจอยากจะทำอันไหนมากกว่ากัน ใช่อยู่ที่ใจผมล้วนๆเลย โอเคสำหรับ Core Keeper ใน part นี้ผมก็ขอจบลงไว้ตรงนี้ก่อน ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยสำหรับตอนนี้ไม่มีอะไรมาก ขอตัวลาไปก่อน enjoy กับวันสงกรานต์สวัสดีทุกคนครับ ผมไปละ อย่าลืมมาสาดน้ำผมด้วย